เลื่อยแบตเตอรี่และเลื่อยยนต์แตกต่างกันยังไง ไปดูครับ ง่ายๆเลยระหว่างความแตกต่างของสองตัวนี้ก็คือเลื่อยแบตจะใช้แบตเตอรี่เลื่อยยนต์จะใช้น้ำมันเลื่อยแบตจะดังฮีดฮีดเลื่อยยนต์จะดังงั้นงั้น มาเริ่มกันที่ตัวเลื่อยแบตเตอรี่กันก่อนเลยนะครับตัวนี้ใช้งานง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัสใช้งานต่อเนื่องจริงได้อยู่ สามสิบ นาทีครับส่วนตัวนี้ก็ตัดเส้นผ่าศูนย์กลางได้สูงสุดขนาด หก นิ้วครับส่วนเรื่องดูแลรักษาตัวนี้ดูแลง่ายเพียงเติมน้ำมันหล่อเลี้ยงบาโซ่แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ส่วนตัวบาโซ่สามารถทำความสะอาดได้ตามปกติครับมาต่อกันด้วยเลื่อยเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ก่อนใช้งานต้องสตาร์ทก่อนใช้งานต่อเนื่องได้เรื่อยๆจนกว่าน้ำมันจะหมดครับขนาดความใหญ่สามารถตัดต้นไม้ขนาดที่ใหญ่กว่าแบตเตอรี่ได้ครับส่วนเรื่องการดูแลรักษาตัวนี้ก็ดูแลรักษาเป็นน้ำมันเลี้ยงโซ่แล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิงผสมน้ำมันออโตลุบอ่าแล้วก็ดูแลเรื่องเครื่องยนต์ครับพวกกรองอากาศด้านบนนี้ส่วนเรื่องบาโซ่ทำความสะอาดปกติครับไม่ว่าจะเลื่อยแบตหรือเลื่อยยนต์ลูกค้าสามารถเลือกใช้งานได้ตามความเหมาะสมของหน้างานนะครับหรือถ้าหากลูกค้าไม่มั่นใจทางร้านเพื่อนเกษตรยินดีให้คำปรึกษาทางร้านเพื่อนเกษตรของเราเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าร้านเราจะมีสินค้าอะไรมาแนะนำไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ